ครับวันนี้วิทยาพาเลาะจะมา เอฟ ซี นะครับมาดู ว่าที่แคบๆที่งานสองงานเราสามารถปลูกอะไรได้บ้างครับ วันนี้เราก็มาดู หรือเราปลูก ไผ่นะครับไผ่บงหวาน นะครับระยะห่างประมาณสามคูณสามเลยนะครับ ไปยาวๆเป็นที่ว่างเปล่าครับไม่ได้ใส่ประโยชน์ เลยลองปลูก เอาไว้บ้างครับดีกว่าดีกว่ารกร้างเฉยๆ ปลูกไผ่ ในโคนไผ่ที่เราปลูก ครับก็จะมีข้าวโพด มีข้าวโพดปลูกแซมไว้ครับ ปลูกแซมโคนไว้ นะครับประมาณนะครับห้าสิบหกสิบต้นครับกอไผ่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ นะครับตอนนี้ต้นข้าวโพดกำลังขึ้น ครับกำลังขึ้น กำลังขึ้นคู่กับกอไผ่ คิดว่าเด็กสักหน่อยก็ข้าวโพดก็ค่อยได้กิน พริกมะเขือนะครับก็แซมแซมใส่อยู่นะครับแซมแซมใส่ อ่า <coughs> ตรงที่ริมครับที่ริมก็แล้วก็ปลูกตะไคร้ครับ กันดินพัง ก็เป็นกล้วยนะครับเข้ามาเป็นกล้วยปลูกกล้วย ทางด้านนี้ก็เป็นตะไคร้ครับ ตะไคร้ปลูกกล้วยสับไปพี่น้องเป็นในหน้าส่วนผสม ครับเพราะพวกนี้เป็นพืชอายุสั้น บ่ จังน้อยก็ตายครับก็เลยปลูกแซมไปหลายๆ ครับก็จะมี นะครับเราก็จะปลูกเป็นแถวแบบนี้ครับพี่น้องครับ นะครับก็ปลูกไปที่นะครับแคบๆครับ แคบๆเราก็จะปลูกพืชเอาไว้ พอ ไม่ให้นาดินมันแห้งไม่ไม่เสียดินว่างเปล่าครับ นะครับพี่น้องครับเราก็จะปลูกไว้ เป็นแถวๆ แล้วก็เป็นกล้วยกล้วยนี่ก็กล้วยพันธุ์ กล้วยเกษตรนะครับพันธุ์เกษตร ต้นใหญ่ๆเครือใหญ่ๆครับเราก็จะปลูกไว้นะ กล้วยน้ำว้าครับ ก็ปลูกแซมป่าไผ่ไป กว่าไผ่จะได้ผลก็ปีสองปีนะครับช่วงนี้แล้วก็ กินกล้วยไปก่อนครับกินกล้วยไปก่อน นะครับที่แคบๆครับ นะครับก็ปลูกเป็นแถวนะครับเผื่อมันแตกต้นแตกกอไป นะครับ ใครสนใจก็ ลองไปปลูกได้นะครับผม กล้วยไผ่นี่ก็ไผ่บงหวานครับหวานพันน้ำผึ้งครับผม นะครับที่ประมาณ สองงานครับ เราก็จะปลูกประมาณนี้แหละพี่น้อง ที่แคบๆใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผม ให้เกิดประโยชน์ ตรงนี้ก็จะเป็นลานปลูกบวบครับ ที่ยกค้างขึ้นนะ จากว่าดินเป็นก้นดินก้นบ่อครับเกลยเป็นสีแดงๆ นี่จะทำเป็นที่ปลูกบวบครับ ทำที่ปลูกบวบไว้ตรงนี้ นะครับทำค้างลงลงลงเรือนขึ้นแล้วนะครับ นะครับ บวบกำลัง ถอดยอดครับผม ก็ ประมาณนี้ครับที่แคบๆก็ปลูกให้เกิดประโยชน์ครับผม ดูบรรยากาศท้องฟ้าฝนกำลังจะตกครับ พี่น้อง ฝนกำลังจะตก คืมมาแล้ว โอเคครับคลิปนี้ครับพี่พี่น้องครับ